สวัสดีครับผมช่างเป๋เมกเกอร์ครับวันนี้มีของมาโชว์นะครับตัวนี้ผมได้ทำเป็นชุด ฉีดปุ๋ยนะฮะเป็นถัง เอาไว้ผสมปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยน้ำพวก EM พวกฮอร์โมนในการรดน้ำผักต่างๆเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ข้างในนี้ผสมทิ้งไว้เลยแล้วก็ผมมีชุด control นี่ความจริงมันก็ไม่ใช่ชุด control หรอกครับ ก็จะมีปั๊มอันนี้เป็นปั๊ม DC แบบฉีดกระจกของรถยนต์นะครับผมเอามาใช้เป็น DC 12 โวลต์ ก็ดูดน้ำจากในข้างในนี้แหละผ่านออกมาฟืบแล้วก็มาเข้า solenoid ตัวนี้เป็น solenoid 220 โวลต์นะครับ ก็ออกจาก solenoid ก็จะไปเข้าในระบบน้ำหยด นะครับที่บ้านผมมีระบบน้ำหยดในการรดน้ำผักหน้าบ้านอยู่รดน้ำต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะครับผมก็จะ ใช้ตัวนี้แหละในการฉีดปุ๋ยเข้าไปในระบบน้ำหยดนะฮะก็จะมีรูตรงนี้ นี่อันนี้คือสายของมัน นี่ครับผมก็จะต่อจากตรงนี้อีกทีนึง นะครับแล้วก็เอาปลายตรงนี้ไปใส่ในกับท่อน้ำหยด นะ ในกล่องนี้ไม่มีอะไรในกล่องนี้มีแค่อะแดปเตอร์ตัวไฟ220เป็น12โวลต์นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ข้างในมีแค่ตัวนี้เองก็ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ220โวลต์ ปลั๊กไฟบ้าน220โวลต์เป็นไฟเลี้ยงตัวนี้ แล้วก็เข้าตัวอะแดปเตอร์12โวลต์ตัวนี้ครับเพื่อมาเลี้ยงตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนรีเลย์ตัวนี้ก็จะรับไฟ220โวลต์ตรงจากปลั๊กตัวนี้เลย นะเดี๋ยวผมลองให้ดู ไปแล้วโอ้โห แรงใช้ได้ นี่เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเสียบเข้ากับตัวระบบน้ำหยดนะครับ น้ำที่อยู่ข้างในนี้ก็ถูกดูดออกมา นี่ ผมลองปิดรูดู โอ้โห มอเตอร์แรงมาก ตอนนี้ผมได้ติดตั้งเข้าไปในระบบเรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ผมวางไว้ ถาวรเลยเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมได้ลากสาย นี่ ไว้ตรงนี้ สายน้ำหยดนะครับท่อดำๆนะท่อดำๆตรงนี้อันนี้คือสายน้ำหยดเดิม นะครับที่ใช้อยู่เป็นท่อเมนของสายน้ำหยดนะครับแล้วตัวสีขาวๆเนี่ยก็คือท่อของตัวฉีดปุ๋ยที่เราเพิ่งใส่เข้าไป นะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเดี๋ยวผมต้องเปิดระบบ หลักก่อนนะครับ ปกติตัวนี้ผมตั้งเวลาไว้ให้มันทำงานวันละ2ช่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปิดระบบหลักก่อน อันนี้คือระบบน้ำหยดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดระบบฉีดปุ๋ยกัน ผมจะเสียบปลั๊ก ฉีดปุ๋ยเข้าไป ได้ยินเสียงไหมครับเสียงมอเตอร์ทำงาน ตอนนี้มันเริ่มดูดน้ำในถังนี้ละซึ่งต่อไปก็จะเป็นถังที่เราผสมปุ๋ยไว้นะครับก็เป็นพวก EM พวกฮอร์โมนต่างๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราก็จะเอาผสมไว้ตรงนี้ มันก็จะฉีดผ่านเข้าไปในท่อนั้น นะในท่อนั้น แล้วมันก็จะออกมาตรงนั้น นะฝากไว้เป็นไอเดีย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.